ได้หยังกินน้อเนาะ
โอ้ย ได้หลายอย่างอยู่จ้าแม่ มาเด้อ แฟนคลับแม่เพ็ญ
จ้า <laughs> ว่าดีเนาะ
มียำ มีลูกชิ้น
พี่น้อง ตอนนี้ฮอดงานบ้านโต้นโดยเรียบร้อย สวัสดิภาพโดยการเดินทางจากอำนาจเจริญมาฮอดบ้านโต้น ถึงเรียบร้อยแล้ว จะสิพาเบิ่ง พาชมดูสถานที่งานนะคะ นี่นะคะ สนามหญ้าก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย รถทุกคันเข้ามาจอดแล้ว เนี่ย พี่น้อง เนี่ย สนามหญ้า โอ้ย มืดแน่นะคะ ตากแดดตายค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รอบๆ สนามหญ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นะคะ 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 นี่ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นวัด แต่ที่แน่ๆ คือสนามเดินวัดล่ะค่ะ แต่ว่ามันแคบ ส่วนร้านค้าลงหมดอีกอะนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นข้างหลังเวทีนะคะ เนี่ย รถบัสเรียงรายจะเป็นหลังเวทีค่ะ โอเคนะคะ สนามหญ้าจะประมาณนี้นะคะ เนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง สถานที่งานบ้านโต้นนะคะ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือโซนแบบโซนของหมอลำพักผ่อนนะคะ เนี่ย โซนนี้จะเป็นโซนของหมอลำค่ะ นี่ไงคะ นะ หมอลำก็จะอยู่ประมาณนี้ อยู่ศาลานี่ ตรงนั้นก็จะเป็นสนามหญ้า เดิ่นหญ้า ตรงที่สิตั้งเวทีนะคะ ตอนนี้รถคอนวอยของเรากำลังมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ กำลัง แต่หมอลำหางเครื่องเฮากะจะนอนอยู่ศาลานี่นะคะ แบบว่า ตอนนี้กลุ่มหมอลำของเราก็สิขยับขยายหม่อง หาหม่องนั่งหม่องนอนแล้วก็บางคนก็กำลังกินข้าวค่ะ ได้หยังกินน้อเนาะ
โอ้ย ได้หลายอย่างอยู่จ้าแม่ มาเด้อ แฟนคลับแม่เพ็ญ
จ้า <laughs> ว่าดีเนาะ
มียำ มีลูกชิ้น
ค่ะ อันนี้ก็จะพากันนอนอยู่ตามนี้นะคะ นี่ก็คือศาลาประชาคม ข้างเวทีค่ะ ดีเลิศประเสริฐศรีพี่น้องเอ้ย มาฮอดมาถึงแล้ว มาถึงวัดหลวงปู่เรียบร้อยแล้ว วัดบ้านโต้นนะคะ คอนวอยก็สิหากินข้าวกินน้ำ แล้วก็ซักผ้าซักแพร แล้วก็จั่งสิเริ่มลงของ อยากพาย่างเลาะไปทางพุ้นอยู่ สถานการณ์มันก็จะคล้ายๆ กันน่ะ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้พอตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วก็สิอัพลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ พี่น้อง สถานที่บ่กว้าง บ่กว้างปานใดเด้พี่น้อง แคบอยู่ แคบถนัดตาค่ะ ถ้าหากว่ากางเวทีออกแล้ว มันก็จะแคบนิดนึง แต่ตอนนี้ขนาดรถเวทีมายังบ่ทันได้หมดเลยนี่ เหลืออีกประมาณสองคัน หรือว่ามาหมดแล้ว มาหมดแล้วเหรอเว้ย มันบังกัน รถบัสก็จอดเป็นแถว ได้เรียบร้อยแล้ว <coughs> เอา โอเคนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นพอเพิ่นลงเวทีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะอัพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค บายบาย